สวัสดีครับ จากทอเรซิ่งช็อปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวตั้งโซ่ ตัวป้อนโซ่ ตัวดันโซ่ เรียกแบบไหนก็ได้นะครับ มีน้องๆนะครับ ทักเข้ามานะครับว่าอยากได้สีแดงฮะตอนนี้สีแดงเข้ามาแล้วนะครับ มีสีแดงเข้ามาแล้วนะครับ นี่เป็นตัวดันโซ่นะฮะก็เอาไปประกอบเองแบบง่ายๆเลยนะครับ อย่างที่เคยรีวิวนะฮะ มีน็อตให้ด้วย มีลูกกลิ้ง จับกับอาร์มนะครับ แล้วก็มีตัวเตะนะฮะ เข้ามาแล้วนะครับ สีแดงนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็รีวิวเป็นสีทองแล้วก็สีดำนะฮะ ตอนนี้สีแดงเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินกำลังจะตามมานะฮะ ตอนนี้ หากพี่ๆน้องๆ คุณลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถเลือกสีได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีทอง สีดำ สีแดง สีน้ำเงินนะฮะ มีครบหมดเลยนะครับผม ชอบใจสีไหนก็กริ้งกลางสอบถามได้เลยนะครับ ตัวป้อนโซ่นะฮะ นี่ตอนนี้สีแดงเข้ามาแล้วนะครับ น้องๆที่สั่งไว้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ